มากินเลย
กินเลย
อร่อย
ถ้าโรงอาหารก็มีเดี๋ยวมาจะไป
ชีต้า ว้าย มันคายก้อย
อืมต้องมามะพร้าวลูกใหญ่
เกินมา
ไอ้ตรงแถวบ้านเราก็บานเลยเนาะยี่สิบบาท
W
Too much so much very much แม่บอกว่าพ่อแกไม่กินข้าวทำให้แม่ร้องไห้ <laughs> ลูกแกไม่กินข้าว ฉันไม่ร้องไห้
แต่ฉันไม่ร้องไห้ ถ้ามันเป็นเด็กผอมมากหนูคงเครียดมากนะ แต่นี่มันแบบ
ไม่แต่
มันมีเนื้อมีหนังก็เออ
คือไม่ได้กลัวเรื่องกลัวเรื่องสมองเขาไงเพราะเขาไม่กินอะไร
อืมเออสมองก็ดูแล้วท่าทางจะฉลาด
อ่ะแต่นี่มันขวบกว่าแล้วไงมันต้องกินอาหารเหมือนมนุษย์อ่ะ
อืม นี่มันเป็นอมนุษย์ มาเอาเลยไปทำไม
เออกินไปเถอะ
เนี่ยชอบว่ะ อ้าว
คึกอะไรฮะ ไอ้
เนี่ยก็กินอย่างละตัวครึ่งตัว
อันนี้หนูไม่กินอันนี้เดี๋ยวเอา
ไม่เอา
น้ำตก
ตัวหนึ่ง
เออไม่อันนี้ให้